สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีภารกิจหลักในการจัดทำและพัฒนาข้อมูลสารสนเทศการเกษตร นโยบาย มาตรการ และแผนพัฒนาการเกษตร งานศึกษา งานวิจัยด้านการเกษตร การประเมินผลแผนงานโครงการ รวมทั้งจัดทำงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ นำไปสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาภาคเกษตร และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพัฒนาเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ ในปี 2566 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 โดยส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับมอบหมายให้จัดทำโครงการเกษตรกรรมยั่งยืน ภายใต้แนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ระดับพื้นที่ โดยได้ศึกษาแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ จากการถอดบทเรียนกลุ่มผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์ หมู่ 7 บ้านโคกโพ ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ จากการถอดบทเรียนกลุ่มผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์ในพื้นที่ กิจกรรมที่ดำเนินการ 1. ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล 2. ประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูล 3. จัดประชุมระดมความคิดเห็นโฟกัสกลุ่มผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 4. จัดทำรูปเล่มเอกสารฉบับสมบูรณ์ ผลการศึกษาพบว่า เกษตรกรกลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านโคกโพ ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง มีอายุเฉลี่ย 66.7 ปี โดยส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษา และมีประสบการณ์ปลูกข้าวอินทรีย์เฉลี่ย 4.2 ปี มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวอินทรีย์เฉลี่ย 6.6 ไร่ และส่วนใหญ่มีพื้นที่เพาะปลูกเป็นของตนเอง ต้นทุนและผลตอบแทนการผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์ ปีเพาะปลูก 2565/2566 ต้นทุนรวมต่อไร่ 3,437.23 บาท ผลตอบแทนสุทธิต่อไร่ 1,891.33 บาท วิถีการตลาดกลุ่มผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์หมู่ 7 บ้านโคกโพ การจำหน่ายข้าวสังข์หยดอินทรีย์หมู่ 7 บ้านโคกโพ เกษตรกรจำหน่ายในรูปแบบของข้าวเปลือก โดยผลผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์หมู่ 7 บ้านโคกโพร้อยละ 95 แบ่งจำหน่ายให้กับโรงสีในพื้นที่คิดเป็นร้อยละ 80 เก็บไว้บริโภคและทำพันธุ์ร้อยละ 15 และเกษตรกรจำหน่ายในรูปแบบของข้าวสารให้แก่ผู้บริโภคโดยตรงร้อยละ 5 กลุ่มผลิตข้าวสังข์หยดอินทรีย์หมู่ 7 บ้านโคกโพ มีสมาชิกในกลุ่มประมาณ 60 คน มีพื้นที่ปลูกข้าวอินทรีย์ 365 ไร่ 3 งาน ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของการผลิตข้าวอินทรีย์ เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นเก่าที่มีองค์ความรู้จากภูมิปัญญาการทำนาแบบดั้งเดิม แต่ทางกลุ่มยังขาดการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทาน ในส่วนของกลางน้ำและปลายน้ำ จากการถอดบทเรียนกลุ่มข้าวสังข์หยดอินทรีย์หมู่ 7 บ้านโคกโพ ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐและเกษตรกรในพื้นที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน โดยทางหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาให้คำแนะนำและคำปรึกษา ในส่วนของกระบวนการแปรรูป ช่องทางและตลาดในการจำหน่ายสินค้าให้กับทางกลุ่ม รวมทั้งให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่นการเขียนโครงการ กระบวนการทำเอกสารต่างๆ เพื่อลดภาระและให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น